รูปแบบ วิถีจิต บนกระดานนะคะ นำมาจากในหลักสูตรนะคะเราต้องมีที่ไปที่มานะ นำมาจากหลักสูตรหน้า สี่สิบหนึ่ง สี่สิบสอง นะคะ เรามาดู รูปแบบวิถีจิตกัน ที่เราได้คุยกันไปตะกี้ก็คือว่าวิถีสาม สามประเภทใช่ไหมคะ เอ่อ สาม สามอย่างอะที่แยกออกมาได้ ได้อีกห้าใช่ไหมคะได้อีกห้าอย่าง นะพอออกมาห้าอย่างเนี่ยท่านยกเอาจักขุ วิญญาณจิตสองนะคะ คือวิถีนี้ต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจักขุปสาทะหรือจักขุทวารนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างมา เรามาดูวิถีประเภทที่หนึ่งท่านบอกว่า วิถีที่หนึ่งเนี่ยแสดงกับภวังค์ทั้งหมดนะคะ ภวังค์ทั้งหมด จากสิบห้า แยกออกมาได้สิบ นะคะเอามาจากข้างบนแยกออกมาก่อนเป็นกามภวังคจิตสิบ แสดงกับกามภวังคจิตสิบ รูปแบบของวิถีจิตวิถีจิตก็คือจิตที่ขึ้นสู่วิถี
ค่ะ
นะ ถ้าว่าโดยตีพระตีนาทะเนี่ยจิตที่ยังพ้นวิถี
คน
แต่ถ้าจิตที่ขึ้นสู่วิถีก็คือนับตั้งแต่ปลาหน้า ถึงเต่าหลังใช่ไหมคะปลาหน้าถึงเต่าหลัง ปะหนึ่งจักสอง จักสองสังสองสังสามวุหนึ่ง กามะชวนะยี่สิบเก้า นะคะนี่ได้นี่แสดงยี่สิบเก้าเลยนะอ่ะยี่สิบเก้าตถาสิบเอ็ด ที่แยกออกมาอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องดึงเอามาแสดงตรงนี้ นะคะอันนี้แสดงยี่สิบเก้า แต่ทีนี้ยี่สิบเก้าเนี่ย ในวิถีที่หนึ่งเนี่ยท่านเอาตรงนี้มาพูดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ดึงลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
อืมข้างล่างครับครับ
ถูกไหม
ครับ
เออนะตถาสิบเอ็ด ภวังแรกภวังหลังเท่ากัน ไอ้วิถีนี้เนี่ยถ้าสังเกตว่าท่านจะแสดง อารมณ์สามชนิด ดูที่สันตีนะ
ครับ
สันตีมาสาม สันตีสามเนี่ยมี อุเบกขา อุสันสอง เวทนาเป็นอุเบกขาเนี่ยนะเป็นอกุศลดวงหนึ่งเป็นกุศลดวงหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
สันตีดวงนี้เป็นโสมนัสสันตี
ครับ
เป็นผลของกุศลนะ
ครับผม
ทีนี้สันตีสามดวงเนี่ยว่าโดยวิถีจิตเนี่ยวิถีนี้เนี่ยท่านแสดงอารมณ์สามชนิด
ครับ
ถ้าเป็นอกุศลอุเบกขาสันติรณจิตหนึ่งอารมณ์ชื่อว่า อนิถารมณ์
ครับ
อารมณ์ที่ไม่ดีใช่ไหมคะ
ครับอารมณ์ที่ไม่ดีใช่ครับ
เป็นผลของอกุศลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นอารมณ์ที่ไม่ดีเวทนาเป็นอุเบกขา
ครับ
ถ้าว่าโดยกุศลสันตีที่เป็นอุเบกขา เป็นผลของมหากุศล
อื
ใช่ไหมคะผลของมหากุศล
มครับ
เป็นสันติตรงนี้เนี่ยชื่อว่าอิทธมัชฌตารมณ์
ใช่ครับอารมณ์ที่ธรรมดา
อารมณ์ที่ดีปานกลาง
ธรรมดาธรรมดาครับ
อืม ดีปานกลาง แต่ถ้าเป็นสมนสันติ สมนสันติเป็นผลของกุศลเหมือนกันนะคะ
ครับครับ
เนี่ยค่ะ ก็ต้องชื่อว่าอติ
อติ
อติ
อิทธารมณ์
อิทารมณ์ครับ
อารมณ์ที่ดี
อารมณ์ดียิ่ง
ยิ่ง
ยิ่ง
อ่ะ ดียิ่ง เนี่ย ตรงนี้ก็คือดียิ่ง ดีธรรมดา ไม่ดี
ไม่
ไม่ดี
ครับครับครับ
ถูกไหมคะ ดียิ่ง
ดีธรรมดา
ดีธรรมดา ไม่ดี
ไม่ดี
เป็นอุเบกขาหมด
อติอิทธะ
ครับ
อิทธมัชฌตะ
ครับ
อนิฏฐะ เข้าใจนะคะ
ครับ
อ่า อารมณ์มีสาม สามชนิด ทีนี้วิถีที่หนึ่งเนี่ย ท่านแสดงกับภวังคจิตสิบ ว่าโดยภูมิได้สิบเอ็ดภูมิ ว่าโดยบุคคลได้กี่คนนะคะ
แปด
แปดคน ได้มายังไง หากันอีกทีไหม อ่า ลองหาวิธีที่หนึ่งดูนะ วิธีที่หนึ่ง เอาภวังคจิตสิบเนี่ยค่ะ ระหว่างแรกระหว่างหลังเท่ากัน
ครับ
ดึงออกมา เป็นอุเบกขา อกุศล สันติรณจิตหนึ่ง
หนึ่ง
มีอะไรอีกคะ อุเบกขา
อุเบกขา
กุศล
กุศล สันติ
สันติรณจิตหนึ่ง
หนึ่ง
มีอะไรคะ นี่อุสันสองแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า แยกออกมาเป็น
สอง
มวิ
วิแปด
แป ด
มวิแปด แต่เราแยกวิบเนาะวิบสี่
ครับวิสี่
สี่
แล้วม
ม
วิ
วิ
สาม
สาม
สันสี่
สี่ ครับ
ฝึกแยกนะคะ ฝึกแยกนะ
ครับครับครับ
จะได้เห็นว่ามีกี่คนจิต
ครับ
จิตหนึ่งดวงได้กี่คนอย่างนี้นะ
ครับ
อุเบกขากุศลสันติรณจิตหนึ่งเนี่ย ว่าโดยบุคคลชื่อว่าอะไรนะ
ทุกขะ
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 ทุกขติ
ทุก
ทุกขติ
อเหตุกะบุคคล
ทุกขติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง
บุคคลหนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
เกิดอยู่ในกี่ภูมิฮะ
อบายภูมิ
อบายภูมิสี่
สี่
อบายภูมิสี่
สี่ ครับ
ตอนนี้เราเก่งกันแล้ว เราเหลือแต่ตัวเลข
ฮะ พูดซะเห็นภาพเลยดีครับ
ต่อไปค่ะ อุเบกขากุศลสันติรณจิตหนึ่ง บุคคลชื่อว่า
สุขา
สุคติ
สุขะ
สุขติ
สุขติ
สุข
อ๋อ
สุขติ
ติ
สุคติ
อย่าไปสุขา
สุขติ
สุขติ
สุขาก็คือความสุข
ครับ
สุคติแปลว่าที่ไปนะคติแปลว่าที่ไป
ครับสุขติครับ
สุแปลว่าดี
ครับ
สุคติ
สุขติ
อเหตุกะบุคคล
หนึ่ง
หนึ่ง ได้กี่ภูมิฮะ
สอง
สองภูมิ
บวกจตุ
บวกอะไรกับอะไร ฮะ
มนุษย์หนึ่ง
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 จาตุม
เทวดา
มนุษย์ชั้นจาตุมใช่ไหม
ใช่ครับ
จาตุมหนึ่ง
เออ จาตุมหนึ่ง
ครับ
นี่นะ
สี่สอง
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วยกันหานะ
สี่
ครับ
หาให้เป็น ไม่งั้นเดี๋ยวลำบากภายภาคหน้า
อาจจะช้าได้
ครับ
<laughs> ความลำบากจะบังเกิด อ่ะ บอวิวิบสี่ ได้กี่คนฮะ
วิบสี่เหรอทวิ
อ่ะได้
ทวิหนึ่ง
ทวิ อ่า <laughs> ทวินะ
หนึ่ง เจ็ดเจ็ด
ทวิ
ทวิเหตุกะ
ทวิเหตุบุคคล
บุคคลหนึ่งใช่ไหมคะ
หนึ่ง ครับ
ได้กี่ภูมิคะ
เจ็ด
เจ็ด โอ้ย
เจ็ดครับ
ธรรมดาที่ไหน
ถูกปะ
เห็นไหมเขาได้แล้วเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
ถูก เออ เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดภูมินี่มีอะไรบ้างคะ ชื่อว่าอะไรคะ
มนุษย์ภูมิหนึ่ง
มนุษย์หนึ่ง
มนุษย์หนึ่งเทวด
เทวดา
เทวดาภูมิหกนะ
าหก
สาธุ
เว้น
มีเพื่อนแล้ว
สบายใจแล้วสิ
สบายใจ
เริ่มเริ่ม
เออ มอวิสามสี่ได้กี่คน
อ๋อ
ฮะ อย่างเงียบนาน
ววิวี
เอ่อ
ซึ่งมันวังเวง
สิบ
ติติหนึ่งผลสี่
ที่ อ่าใช่
อริยะบุคคลสี่
เออ
เอออริย
อ่า
หนึ่ง
บุคคล
ติ
สี่
สี่
ปุหนึ่ง
ติปูหนึ่ง
แล้วก็อริ
ใช่ไหม
อริยะสี่
ใช่ครับ
เออ ติปุหนึ่งบวกอริยะ
หนึ่ง
อ้าวแล้วทำไมไม่ตอบอ่ะ
อริยะสี่
สี่
ฮะไม่จะ
<laughs> ไม่
อริยะ
ช่วยช่วยให้ช่วย
ตอบอ่ะ
เท่าไหร่คะ
ให้ช่วยกัน
สี่สี่
ช่วยกัน
สี่ได้กี่ภูมิคะ
ไม่กี่ภูมิ
เจ็ดเหมือนกัน
กาม
กามสุขติเจ็ด
สุคติภูมิเจ็ด
ใช่เจ็ดเหมือนกัน
ดูซิว่าภวังค์ จำสำนวนนี้นะ ภวังค์
ครับ
บอกบุคคลกับภูมิ
ครับ
ระวังบอกบุคคล
ใช่ใช่ใช่ระวัง
หรือไม่ก็ภวังค์บอกภูมิบุคคล
ครับ ครับ
ก็ได้
ครับ
เพราะอะไรจึงใช้สำนวนนี้ พอเห็นภวังค์ปั๊บ
รู้เลย
เห็นบุคคลเนี่ย เห็นองค์ธรรมด้วยใช่ไหม
ครับ
เห็นองค์ธรรม เห็นบุคคล
ครับ
เห็นภูมิ เห็นไหมคะ
เห็น
เห็น <laughs> ต้องเห็นแล้วล่ะ <laughs> ต้องเห็นแล้วนะ เออ ตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ต้องเห็นแล้วนะ <laughs> อืม
สามสี่อาทิตย์แล้ว
นะ คือต้องมาอย่างนั้น
ครับ
ถ้าไม่งั้นอยู่ๆ เอาแบบนี้ให้พวกเราเนี่ย พวกเราบอกสวัสดีค่ะ
งง
<laughs> สวัสดีครับ กลับก่อน นะ นะ ได้แล้วนะ วิธีนี้เนี่ย ถ้าสังเกตว่าแสดงแค่กามชะยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ครับ
กามชะยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ขออนุญาตรบกวน
ไม่มีโทสะ
อ่ะฝากทำบุญในนั้นอะไรนะ
นะ
ห้องน้ำรถส้วม
ไม่มีโทสะ
อ่า
วิถีนี้ไม่มีโทสะนะ
ต้นบุญเลย
ใช่ไหมคะ
ครับ
นะ โทสะนี่เอามาแสดงที่วิถีที่สองนี้นะ ดึงมานะ ยี่สิบเจ็ดเนี่ย มีโลภะ แปด ใช่ไหมคะ โลภะแปด แล้วก็มีอะไรอีกฮะ โมหะสอง ใช่ไหม โทสะไม่มีอ่ะ
อ่า
มีค่ะ
อ่าใช่
อ่าโลภะแปด
ค่ะ
โมหะสอง
โมหะสอง
แล้วก็มีอะไรฮะ ชวนะ มอปุใช่ไหม หสิได้นะ หสิมา ใช่ไหมคะ
อ่าค่ะค่ะ
อ่า
มอกุแปด
แปด
แล้วก็มอกิอีก
แล้วก็กรี
ที่แปด
แปด เนี่ยค่ะ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด เว้นแค่โทสะค่ะ นั้นถ้ายกตัวอย่างว่า บุคคลนะ บุคคลเนี่ย ที่หาได้เนี่ย มีวิถีจิตแบบนี้ก็คือ อารมณ์สามชนิดมาปรากฏ แต่เป็นรูปารมณ์ เข้าใจไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เราแสดงในส่วนของจักขุวิญญาณ
อ่า
ครับ
จักขุทวาร
ครับ
ครับ
ตาเห็นรูปารมณ์ แต่เป็นรูปารมณ์ที่ดียิ่งก็ได้ ดีธรรมดาก็ได้ไม่ดีก็ได้เข้าใจใช่ไหมฮะ
ไม่ดี ก็ได้ครับเข้าใจครับ
อ่า บุคคลเหล่านั้นว่าโดยรวมแปดบุคคลใช่ไหม ทุหนึ่ง
หนึ่ง
สุหนึ่ง
สุหนึ่ง
สุ
ครับ
นี่สองแล้วนะ
ครับ
ทวิสาม
สาม
ครับ
ติสี่เป็น
สี่
ครับ
ปุถุชนสี่
ครับ
เป็น
อริยะอีกสี่เป็น
อริยะสี่
แปด
แปด
ครับ
บุคคลแปดคนเหล่านี้คนใดคนหนึ่งนั่นแหละ ต้องมีวิถีเหล่านี้ แต่ทีนี้ถ้าเรากล่าวถึงพระอรหันต์ในอริยสัจ
ครับ ครับ
อริยะบุคคลสี่เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเป็นพระอรหันต์ ยี่สิบเจ็ด นี่ต้องมาไม่ครบนะ เข้าใจไหมฮะ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ต้องมาไม่ครบ เพราะว่าพระอรหันต์ไม่มีอกุศลแล้ว
ใช่ครับไม่มี
อ่า
เออ ถ้าแยกบุคคลนะ
อ่า
เราต้องรู้นะ เพราะว่า
ครับ
มาติกาบอกเอาไว้
ครับ
ใช่ไหม <laughs> นี่ขยี้เหลือเกินอย่างนี้นะ
ครับครับ
อ่า
<laughs> พระอรหันต์ไม่มีอกุศลเลย
ครับ
พระอรหันต์มีหสิได้
ครับมี
มอกุก็ไม่ใช่จิตของพระอรหันต์
ใช่ครับ
มอกิเท่านั้นเป็นจิตพระอรหันต์ เข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะ เพราะนั้นตรงชวนะของพระอรหันต์ก็พระถ้ายกท่านมาองค์เดียว ก็มีตรงนี้หสิหนึ่งกับ
ใช่ครับ กับกิ
ที่
มอกิแปด
ที่แปด
มกี่แปด
ตรงชวนะก็เหลือเก้า ถูกไหมคะ จาก
ยี่สิบเจ็ดเหลือเก้า
เนี่ยต้องเหลือเก้านะ
เก้าอ่า
แปดเก้าใช่
ถูกไหม
อ่าแปด
ครับใช่ใช่
เพราะอันนี้เป็นการแสดงโดยรวม
อืม
ถ้าพระอรหันต์เห็นเปรตอย่างเงี้ยนะ ชัดเจนมากนะ เปรต
ครับตรงข้ามมากเลย
<laughs> พระอรหันต์เห็นอารมณ์ที่ไม่ดีนะ อย่างที่ท่านไปเห็นแล้วท่านก็หสิตุบขึ้นมา เห็นไหม พอท่านเห็นปั๊บนะ ท่านแย้มมาเลยนะคะ เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าท่านไม่ได้แบบว่า เออ ดีแล้วที่ไปเป็นเปรต ไม่เหมือนคนอย่างพวกเรานะ
สมน้ำหน้าอาจารย์
แต่ว่า พระอรหันต์นี่ที่ท่านแย้มขึ้นมาว่าเราพ้นแล้วจากการเป็นสิ่งนั้นนะ
อ๋อ
แย้มด้วยมหากริยาจิตที่อยู่ข้างในนะ
อืม
มหากริยาเกิดและทำให้แย้มขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแยกวิถีออกไปอีกเนี่ย วิถีการเห็นแล้วแย้มหสิตุเนี่ย จะแย้มขึ้นมาได้มันต้องแยกระหว่างหสิกับ <laughs> มอกิถูกไหม
อื
ต้องแยกกันอีก
ม
แต่นี่ว่าโดยรวมอีกใช่ไหมล่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่า ถ้าหากว่าพระอรหันต์นะ
ครับ
มีวิถีจิตแบบ แบบเนี้ย แบบที่หนึ่งเนี่ย มีการเห็นปเรต ซึ่งเป็นรูปารมณ์
ครับ ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
เห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่
ไม่ดีเลย
ไม่ดี นะ ว่าเกิดด้วยบาปอกุศลใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า แล้วเกิดด้วยบาปอกุศล ท่านก็แย้มขึ้นมา มอกิ
แปด
ก็เกิดขึ้นมาดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้นมา
ครับ ครับ
และท่านก็ไปเห็นคุณธรรมของท่านว่าท่านพ้นแล้ว
เป็นหาสีตุ
ท่านพ้นแล้ว ปัญญาต้องเกิดถูกไหม
ใช่ครับ
เราพิจารณาท่านพ้นแล้วจากการเป็นสิ่งนั้น หสิตุก็เกิดขึ้นมา
ขึ้น
เข้าใจนะคะ
เข้าใจครับ
อืม ชัดเจน แล้วท่านทั้งหลายล่ะ
ก็หาสีตุปาทะเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เมื่อเห็นอารมณ์
จิต
รูปารมณ์ที่มาปรากฏอยู่เฉพาะหน้า สิ่งใดหรือ <laughs> ที่จะเกิดกับพวกท่าน
อารมณ์ยิ่ง
<laughs> สิ่งใดหรือ <laughs> เป็นอติอิทธรูปารมณ์ หรือว่าอิทธมัชฌตรูปารมณ์ หรือว่าสิ่งนั้นเป็นอนิฏฐรูปารมณ์
ครับ
เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับเข้าใจครับ
สมมุติว่าเราเป็นติปุอย่างเงี้ยนะสมมุติว่าเราเป็นติปุ
อุ้ย ครับ พูดซะเทียบซะสูงใช่ครับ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 
<laughs> สร้างกำลังใจน่าดูเลย
เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยเออ
นะ
ครับ
สมมุติว่าเราเป็นติปุ แล้วเรามีวิถีแบบเนี้ย
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะเราไปเห็น อย่างนี้นะ ไปเห็นอารมณ์ที่ไม่ดีเลยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โอ้ ไปเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นอารมณ์ไม่ดี แหมตรงเนี้ยดีนะที่โทสะไม่เกิด
ครับ
นะ แต่กลายเป็นโลภะเกิดก็ได้
ใช่ครับ
อ่า สมมุติว่านะ ณ ขณะนี้ก็ต้องขอยกตัวอย่าง
ผมก็ได้
ไม่ ยกตัวอย่าง เอ่อ จริงมันเลยเวลาที่จะยกอาหารแล้วนะ ยกตัวอย่างเวลาของอาหาร
ครับ
ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอาหารที่นะ รสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติไม่ได้เลย เห็นปั๊บใช่ไหม
อ๋อ
เห็นปั๊บ รู้สึกว่าแย่จังเลย
ครับ
เหมือนเห็นอารมณ์ที่ไม่ดีนะ แต่การลิ้มมันเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่าครับครับครับเห็นเห็นเห็นครับ
การเห็นต่างหาก เห็นว่า ดูแล้ว
ไม่น่ากินเลย
ไม่อร่อยไม่น่าอร่อย
มาขายได้ยังไงอ่า
หน้าตา หน้าตาไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยอย่างนี้นะ
โอเค ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ สมมติอาหารนะ เนี่ย อารมณ์ที่ไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าทางลิ้นต้องอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
พอลิ้มแล้วเออของไม่ดีอย่างนี้เนี่ย
แต่รสชาติโคตรเลิศเลยอะไรเงี้ยแล้วแย่กว่าเดิมอีก
เออ นะ
<laughs>
ยกตัวอย่างถ้าเราเห็นเป็นอารมณ์ที่ดียิ่งก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เอ่อเราเห็นเป็นอารมณ์ที่ดีปานกลางก็ได้
ปานกลาง ปานกลางครับ
แต่เป็นอารมณ์ที่ชัดมาก
ฮะ
การเห็นชัดมากนี่ระวังจะประทับไว้ในหัวใจ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ดียิ่งดีธรรมดาหรือไม่ดี
อ๋อ ครับครับครับ
มักจะประทับอยู่ในใจ นะคะ
อืม
เออนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ยังไงก็ต้องเข้าสู่ทางใจ เข้าสู่ทางใจเนี่ยเนี่ยมโนทวารนะเนี่ย
ครับครับ
มโน วิถีมโนจิตนะเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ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 
เออเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะยกตัวอย่างวิถีที่หนึ่งว่า เพราะอะไร ใช่ไหมคะเพราะอะไรท่านถึงแสดงวิถีนี้เริ่มก่อน บอกว่าเป็นจักขุทวาริกะอติมหันตารมตถารมณวาระ
ครับ
ในนี้เนี่ยเป็นในหนังสือนะแต่เดี๋ยวเขียนหัวข้อให้ทีนะคะ หัวข้อนี้บอกว่าแสดง จักขุ
ทวาระ